ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมง <laughs> อย่าแกล้ง เป็นเวลาหกโมงนะคะ ซึ่งเราก็จะไปฉลองวันเกิดย้อนหลังให้น้อง ซึ่งมันกำลังนั่งแกล้งแม่อยู่ข้างหลังรถ ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปถึงตึกใบหยกแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่บนรถมันมีคนแกล้งอยู่ นี่ อันนี้พริกเผาเหรอลูก
เอาเอาเอามาให้กินก็ไม่เอา
พี่คะขอขอจานรองหนึ่งใบค่ะ
อันนี้ขออนุญาตเก็บนะคะ
ซี ซี อร่อยไหม อร่อยไหม <laughs> ไส้แตก ปลาแซลมอนให้แม่หน่อยดิ ซีไปเอาปลาแซลมอนให้แม่หน่อยดิ แม่ขี้เกียจเลย เนาะ ปลาแซลมอนให้แม่ด้วย
ทะเลก็เป็นแบบเขา
มันกุ้งเยิ้มๆ
ขึ้นไปเที่ยว เข้าไปเที่ยวแล้วก็มีใต้ ขึ้นมาก็ขับจากบ้านเรา
ซีอันนี้ซีกินไหม ปลาหมึก ไอ้นี่อร่อยมากกว่าเนาะ อร่อยจริง แม่เห็นตักสองรอบแล้วอันเนี้ย แล้วยูไม่กินข้าวปั้นเหรอวันเนี้ย ซูชิไม่เอาเหรอ อืม ปลาก็สดมากเลยอ่ะ นี่ น้องลองซาบะดองไหม ซาบะดอง ปลาซาบะดอง แล้วจะติดใจ หูฉลามค่ะ จริง อร่อยดี ขอหอยนางรมด้วยค่ะ ขอน้ำเปล่าแก้วหนึ่ง คิดถึงร้านนั้นเนาะ ที่แฮร์ริสอะเนาะ น่าจะลืม น้องเจ้าอะไร ที่อันนี้คือกินวันเกิดใช่ไหม อันนี้คือกินวันเกิดใช่ไหม
อืม
เกิดทั้งเดือนอะ
อ้าวความผิดไอเหรอที่วันเกิดอยู่ไอกินได้วันเกิดไออยู่ซื้ออะไรให้ไอกิน
น่าจะใช่ ค่ะค่ะ สตูสองที่สตูลิ้นวัวนะ
ก็อ่าส้อมกับมีดครับ
ขอช้อนส้อมเออ
มีดด้วยครับ
แม่เอาช้อน
แม่จำได้ปะ ไอ้วันนั้นน่ะ
ที่มีคนมีคนมา
ที่ ใช่ เราเรียกไอ
เออแล้วเจซีไปเล่น
คนเดียวกันหรือเปล่า
แม่ขอช้อนลูก เออจำได้นานแล้วนะ
เออ
ตอนนั้นเจซียังเด็กอยู่เลย แม่ชอบสิแม่ชอบสตูลิ้นวัวอันนี้อร่อยเนาะ
เดือนเดียว เช้าเย็นต้นเช้าเย็น แล้วก็ พอไปที่คนเดียว แต่แต่ตอนที่ตอนที่เป็น
I wake up in a bad mood, and my freezer was no food. Tough and nice and it's so rude. I was waiting for no good, and I know I'm sounding tacky. You may think that I'm a lackey, but the moment I saw you, I just started feeling I'm blinded by your smile. That's more than fine with me, 'cause right now you are the only thing my poor I get to see. I'm blinded by your smile, and I'm ready to give in. I surrender with my hands up to the sweet scent of your skin. But please just give me time. That's my command, no. I try to play it nice, end up with it down so, and yes, I squint my eyes.
ก็ทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ อยู่ที่สกายบาร์ โรงแรมใบหยกชั้นเจ็ดสิบเก้า ดูวิว วิวสวยมาก อาหารก็อร่อยค่ะ ซีไปเอา วาซาบิให้แม่หน่อย <laughs> ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาเผื่อกันเลย อะไรปอเปี๊ยะเหรอ คุณแม่จะทานไหมเนี่ย ซี ขอบคุณค่ะ ไป จานที่สองแล้วนะคะ ปกติแล้ว แม่ก็ไม่ค่อยชอบกินหอย อุ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลยลูก กินมะนาวใส่นิดนึง ทำไมต้องเก่งด้วย แล้วใช้ช้อนดีกว่า แล้วไปแลกตังค์มาจากไหนอะ อิ่มมากเลยค่ะวันเนี้ย